น้อยใจนะอย่างที่บอกว่าโดนใจสำหรับอ่าเรียกว่าลูกทุ่งรุ่นใหม่แล้วก็โดนใจสำหรับคนที่เป็นลูกทุ่งแท้ๆ
ค่ะ
เลยนะแล้วมีความรู้สึกว่ามันเป็นตัวของตัวเราจริงไหม
ก็ก็เป็นค่ะก็คือหนูก็ชอบร้องเพลงเมื่อก่อนก็ร้องทั้งลูกทุ่งทั้งสตริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเพลงนี้ก็เหมือนผสมผสานรวมกันอยู่ในอันเดียวเลยเงี้ย
เออ จากที่เราเคยเจอกันที่งานที่สุพรรณนะก็แอบดูแอบดูนะไม่กล้าไปดูข้างหน้าเพราะเขาบอกว่าถ้าไปดูอะไรข้างหน้ามันจะหลงมันจะติดไปเลย
ค่ะ ค่ะ โอ้ยจริงหรือเปล่า
นะ เราก็เลยแบบต้องแอบดูด้านข้างนิดนึงก็มีความรู้สึกเฮ้ยน้องคนนี้แบบลุกจะออกเป็นสตริงเวลาร้องเพลงหน้าเวทีจะออกสตริงหรือว่าจากเดิมเราร้องสตริงมาก่อน
<laughs> แอบ ดู อืม ไม่ค่ะก็ก็จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยชอบลูกทุ่งแท้ๆด้วยซ้ำไป
อืม
ชอบแบบแม่ผึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบแม่ผึ้งเลยใช่ไหม
ใช่แล้วแบบพี่ฝนอะไรเงี้ยพี่แคทริยาอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วเพลงเร็วๆสนุกๆหนูก็เมื่อก่อนตอนเด็กๆก็ร้องที่เชียงใหม่ก็ร้องของพี่แมงปอตลอดเลย
อ๋อเหรอครับ
จะเป็นลุคนั้นมากกว่าเพราะว่าในช่วงก่อนที่หนูร้องเพลงแรกๆก็คือยังเป็นลูกทุ่งแบบนั้นอยู่ใช่ไหมคะแต่ช่วงหลังๆมาก็เริ่มแบบเป็นลูกทุ่งป๊อปลูกทุ่งเพื่อชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ตามกระแสไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อื ม ต้องตามกระแสไปแล้วก็เรียกว่าพอตามแล้วกระแสมันได้มันโดนด้วยนะสำหรับงานเพลงก็มาน้อยน้อยใจที่ทำให้คนรู้จักว่านี่คือลูกตาลอาร์สยามนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าอย่างที่บอกว่าเราเป็นคนเหนือเกิดที่ไหนครับ
เกิดที่เชียงใหม่เจ้า
เกิดที่เชียงใหม่เจ้าอำเภออะไรกับเจ้า
อำเภอเมืองเลยเจ้า
อำเภอเมียงกับเจ้า
แต่
<laughs>
ได้ข่าวว่าอ่าอะไรนะข้าวซอยฟ้าห้าม
แต่กา หมอ
อ๋อ
อืมข้าวซอยห้ามขอบอกว่าลำขนาดอืมเวลากินไปลำไปขนาดเลย
ลำขนา ดเจ้า <laughs> อร่อยอร่อยค่ะ
อร่อยอ่าแล้วก็อ่ะตอนนี้กำลังเรียนอยู่ป่ะ
เรียนค่ะตอนนี้เรียนอยู่ปีสามค่ะ
ปีสามเหรอครับ
คณะนิเทศศาสตร์ค่ะสาขาวิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์ค่ะ
โอ้โหมาทางนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
ธุรกิจบัณฑิตนะคือพอจบมามาเป็นดีเจเอง เอ็ม ซี เอง
ก็จริงๆจริงๆแล้วก็สนใจหลายหลายทางมากทั้งวิทยุโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สนใจอะไรก็ได้อย่ามาสนใจเป็นดีเจไม่แย่ไม่
<laughs>
<laughs> มาแยกอาชีพพวกเรานะเออ
โอ้ไม่หรอกค่ะก็ก็ชอบแต่จริงๆก็อยากทำงานเอ่อโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยด้วยเพราะว่าชอบทำรายการทีวีรายการแบบวาไรตี้สนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมน่าสนใจน่าสนใจแล้วแล้วเข้ามาหลังจากที่เราเคยเป็นนักร้องอ่าตามงานต่างๆมาเป็นนักร้องด้วยเป็นไกด์ไปด้วยเอ้ยไม่ใช่เป็นนักร้องไกด์อ่าแล้วมาเป็นศิลปินเองเนี่ยความแตกต่างในเรื่องของการทำงานแตกต่างในเรื่องของความรู้สึก
ใช่ ค่ะ <laughs> ร้องไกด์ อ่า อืม
ขนาดไหนอย่างไรครับนี่ดูเป็นทางการนะ
ดูเป็นทางการนะ
เป็นคุณเป็นทางการเป็นกับเขาด้วยนะเนี่ย
อ่ะหนูหนูหนูจะตอบเป็นทางการ
เออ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 ช่วยพี่หน่อย
ก็ ตรงนี้นะคะก็มีความรู้สึกว่ามันเกิดความแตกต่างนะคะในเรื่องของ
อ่า
<laughs> ไม่เป็นตัวของตัวเองอ่ะ
ถูกต้องถูกต้องอ่า
ก็ก็คือแตกต่างแบบว่าคือตอนเมื่อก่อนเป็นนักร้องก็คือร้องเพลงใครก็ได้แล้วก็ร้องไม่ได้เป็นตัวเราอ่ะก็คือร้องเพลงของคนอื่นใช่ไหมคะก็ก็เป็นก็เหมือนสนุกสนานไปให้คนอื่นเขาเฮฮาไปรำวงเต้นหน้าเวทีไปแต่พอมาร้องไกด์ก็คือความความแตกต่างคือคุณภาพต้องเพิ่มมากขึ้นเพราะเราต้องเป็นเหมือนเป็นแนวทางให้กับศิลปินถูกไหมคะ
อ่าฮะ ใช่ อืม อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
อ่ะ แล้วก็ยังไม่เป็นตัวเราอีกอยู่ดี
ใช่ใช่ใช่
เพราะเป็นเพลงของคนอื่นแต่พอมาเป็นเพลงของเราเอง
อืม ครับ
ก็คือเราจะใส่ความเป็นตัวตนมากขึ้น แล้วก็เมื่อไปถึงตอนที่เราต้องไปแสดงหน้าเวทีอะไรอย่างเงี้ยความรับผิดชอบมันมากขึ้นเราไม่ได้ร้องแค่เพลงสองเพลงแล้วลงเราต้องร้องแปดเก้าเพลงสิบเพลง
อืม อืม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  อืมคือพอร้องปุ๊บพอเพลงที่สามปุ๊บเอ๊ะแม่ไปเก็บค่าตัวยังไม่ใช่เอาไม่ใช่อันนี้อันนี้เป็นคนละเรื่องกัน
ไม่นะ มันเราเคลียร์ก่อนหน้านั้นแล้ว
เอาเอาเขาเคลียร์ก่อน <laughs> คือคิดเรื่องอื่น
อุ้ยเมาอ่ะเมามาก
เริ่ม ไม่คือพวกเราไม่ได้เป็นแบบนั้น
เออไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ
มันเป็นมันเป็นนิสัยเฮ้ยไม่ใช่
เออ เออก็ก็คือเหมือนว่าเรารับผิดชอบมากขึ้นเราพูดเราต้องแบบพูดเยอะขึ้นใช่ไหมคะเราต้องใช้เวลาแบบสี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงที่เราอยู่ตรงนั้น
เออ อืมอืมอืม ใช่ครับใช่ใช่ เพื่อเอาคนหน้าเวทีให้อยู่
ใช่แล้วก็เอ่อที่ที่สำคัญก็คือความเป็นตัวตนที่จะทำให้คนอื่นจำว่าเราเป็นแบบนี้นะเอกลักษณ์ของเราเป็นแบบนี้นะ
อ๋อแล้วคิดไหมเคยคาดหวังไหมว่าพอหลังจากที่เราเป็นนักร้องไกด์แล้วพอเรามามีซิงเกิลของตัวเองเนี่ยคิดไหมว่าเฮ้ยพอเราปล่อยเพลงออกมาเนี่ยเพลงเรามันจะไปโดนใจแฟนเพลงเพราะว่าอย่าลืมว่านักร้องลูกทุ่ง
ใช่
เยอะหลายบริษัทคิดไหมกดดันไหม
ใช่ ก็ก็คิดว่าอยากจะให้โดนใจแต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่ากดดันว่าจะต้องจะต้องเป๊ะนะจะต้องแบบว่าดังเลยนะเพลงแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอแค่ให้คนรู้จักเรามากขึ้นจากเดิมหนูก็รู้สึกดีแล้วว่าไปที่ไหนอย่างบางคนแบบเออถามถามว่าใช่ไหมเคยเห็นบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจแล้วค่ะ
อืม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  อืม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  แต่กลายเป็นว่าผลตอบรับดีเกินคาดไหมที่คิดว่าดีเกินคาด
ก็ ใช่ค่ะดีเกินคาดค่ะโดยเฉพาะเพลงก็มาน้อยน้อยใจเพราะว่า
ขอบอก
ตอนแรกที่ร้องในห้องอัดอะไรเงี้ย
ฮะ
ก็คิดว่าคนอื่นเขาจะเข้าใจกับเราไหมเนี่ยอะไรเงี้ยอะไรมาน้อยน้อยอะไรเงี้ยค่ะเขาจะแบบ
อ๋อ อ๋อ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 
เออฝ่ายหนึ่งก็มีคนชอบแต่ก็อย่างบางกระแสก็แบบว่าเอนตี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นแบบมันดูวัยรุ่นเกินไปหรือเปล่าทำให้แบบเพลงเพลงลูกทุ่งเราดูเอออะไรเงี้ยค่ะ
อื ม ภาษาไทย บิดเพี้ยนไปเพลงลูกทุ่ง่จะเสียไปหรือเปล่าอะไรแต่จริง
ใช แต่หนูแต่หนูคิดว่ามันเป็นการนำเสนออีกแบบหนึ่งในรูปของในรูปแบบของเอ่อวัฒนธรรมใหม่ๆในนี้มากกว่า
ครับผมก็ผลการตอบรับดี
ค่ะ
นะทำให้มีลูกตาลอาร์สยามวันนี้แต่อีกสักครู่นะฮะก่อนที่เราจะมาปิดท้ายมาฟังสักหนึ่งเพลงก่อนอย่างที่บอกว่าไอ้หยังปะล่ำปะเหลือที่พูดสำเนียงได้ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ จ้ะ ได้อะอย่างปลาล้ำปลาเหลือ
ไอ้หยังปะล้ำปะเหลือ
เออ
พอได้ไหม
ได้ค่ะ
นี่จะออกไปทางอีสาน
ถ้าอีสานต้องอีหยังกระดอกระเดีย
โอ้โหอืมเนี่ยเอ๊ะทำไมแบบพูดพูดได้เหมือนเลยอ่ะ
เออ อยู่วงไหนเนี่ย
เอ้ยอยู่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 สายอะไรดาว
อยู่เชียงใหม่เนี่ยแหละเจ้า
เออกินส้มตำปูปลาร้าเป็นบอก
เป็นเจ้า
เป็นจิโอ้ยอะไรแซ่บหลาย
แซ่บ
กินแมงเป็นบ่
ฮะแมงเป็นเจ้า
กินแมงเป็นบ่ เออที่นี่มีที่นี่มีทั้งตั๊กแตน
ค่ะ
จิ้งโก่ง
ฮะ
ตั๊กโตง
ที่ที่บ้านเรียกจิ๊กกุ่ง
จิกกุ่ง
จ้ะถามพี่ต้นสิ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ก็ก็รู้เหมือนกันเออจิกกุ่งจิกกุ่งอ่ะก่อนที่เราจะไปชิมตั๊กแตนจิกกุ่งกันเราก็ไปอะหยังปลาล่ำปลาเหลือกันต่อเลยครับไปฟังเลยครับ
เออ ค่ะ